ดูไปได้ยังไงครับเนี่ย
เก่งนะถือว่าถือว่าเป็นแฟนคลับที่เหนียวแน่นแล้วก็ตามมาถึงหาดใหญ่ด้วยน่ารัก จริงๆแล้วน่ารักทุกคนเลยนะคะวันนี้ต้องบอกว่าเต็มที่ทุกคนเลย แล้วก็เรายังมีอีกหนึ่งเกมนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่าอ้าวแต่ฉันไม่เห็นฉันบ้างหรอจริงๆนะมีอีกเกมหนึ่งเกมนี้เกมที่สองเลยนะคะจะไม่เสียเวลานะเรามีอีกห้าคำถามใครตอบได้เร็วที่สุดแล้วหนูต้องช่วยด้วยนะคะเดี๋ยวหนูกับเฮียช่วยป๊อบด้วยนะคะเราจะได้
ครับ
ได้ครับ
สุ่มผู้โชคดีกันเหมือนเดิมเลยโซนบนซ้ายขวากลางหน้า คำถามแรกเลยละกันนะคะคำถามแรกนี้ง่ายมากแย่งกันตอบได้เลยโอเคไหมโอเคนะคะคำถามแรกค่ะ น้องนุนิวของเราเนี่ยรับบทนะคะ ชื่ออะไรเห็นไหมมันง่ายมากเพราะยังไม่ทันจบประโยคเลย
ยกรึบ
ในภาพยนตร์โซนบนก่อนนะคะ โซนบนก่อนนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ยกมือค่ะ หนูเลือกเลย
อ้าวยังไม่ได้มองเลยครับ
อ่ะ ชอบแกล้งนะชอบแกล้งหนูน่ารักนี่ ด้านบน ด้านบนคะ
ตรงไหนดีอ่ะ
ยกมือค้างมายกมือค้าง
อีกรอบนึงได้ไหมครับ
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ยกมือค่ะ
เอา เฮียจิ้มเลย
มาเลยค่ะ ขอขอฟังด้วยค่ะ
ตรงป้ายไฟล่ะครับ
ตรงป้ายไฟด้านบน เมื่อกี้มีฝั่งขวา ป้ายไฟ ป้ายไฟไหมคะ มีใครถือป้ายไฟมาบ้าง
พี่ที่ถือป้ายไฟค่ะที่เป็นพัดสีชม
ผ้าฉีชม
พัดสีชม
สีส้มนั่นเองนะคะ
อืม
น้องนุนิว รับบทชื่ออะไรในภาพยนตร์คะ
ชื่อแสงระวีค่ะ
ผิดครับผม
อืม
ชื่อแสงระวีอย่างเดียว
เอา
ไม่มีค่ะ
เอา
ล้อเล่
ไอ
น
โอ้โหอย่าแกล้งอะครับ
้ เฉลยเลยเฉลยจบได้
เฉลย
อืม
หนูมันไม่ต้องลุ้นเฉลยเถอะ
โอ้ถูกครับ
อยากสร้างซีนเฉยๆ
ชื่อเซโลวีครับ
ถูกต้องค่ะ ไปต่อคำถามที่สองเลยทีมงานบอกมาว่าให้ทางน้องนะคะ ถามเองเลยกับเฮียเนี่ยได้ถามเฮียถามได้เลย
อืม
ถ้าพร้อมแล้วเหมือนเดิมนะด้านบนได้ไปแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวเรามาทางด้านซ้ายมือกันบ้างเนาะถ้าพร้อมแล้ว
คิดคำถามใหม่เลยได้ไหมครับ
ได้สิได้เลยนี่อยากให้คิดคำถามใหม่เลยโอ้โห
คำถามยากๆเลย ในภาพยนตร์มีสิวกี่เม็ด
ถามต่อกันเองเลยนะ
เราเล่น มันสิวหน้าหนูเนี่ย
จี้ปมมาก จี้ปมตัวเองนะเนี่ย
ไม่ถามเลย
เฮียถามเลย
วิ ในนาทีที่
โอ้โหเฮียรู้เหรอ
ตอบได้ถามถามมีคำตอบด้วยนะเออ
ไม่ยังยังยังพูดไม่จบอะ
ได้ค่ะ
ในนาทีที่พระเพลิงใส่แหวนให้กับระวี
อ้าว
หน้าใครข้างรักกว่ากัน
เอ้า คำถามตอบเอาใจตัวเองมากเลยอ่ะ
อ่ะก็แน่นอนสิถ้าเฮียถามอะฝั่งซ้ายครับ
ฝั่งซ้ายค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเอามือลงก่อน three two one เฮียเลือกเลย
อืม
มองทันไหมคะเฮีย
ขอคนนู้นได้ไหมที่ชัวร์
ค่ะ ใส่เสื้อ
ชูอะไรอ่ะ คนขวาบนสุดครับ
ขวาบนสุด
ที่มีถือไฟไฟ
มีถือป้ายไฟ
ใช่
ที่ชูอยู่ตรงนั้นใช่ไหมะ
อ่า
ใช่ครับผม
บนสุดนู้นใช่ไหมะอ่ามาละนะคะ ถูกต้องนะคะ พร้อมไหมคะ
ต้องตอบ
ตอบให้ได้นะ
ใบ้ก่อนต้องตอบโดนใจเฮียนะครับ
อืม
อ๋ออ๋ออ๋อต้องตบโดนใจเฮียใช่ไหมคะ
ใช่
งั้นคำตอบก็คงต้องเป็นน้องแสงระวีอยู่แล้วค่ะ
ใครข้างรัก
ถูกต้องนะครับ
เอ๊ะ
เอา
ไม่คิดเลย
อ่ะ
เอาแล้วพระเพลิงไม่ได้เหรอครับ
ได้ค่ะเอ่อเพราะว่าหน้าหมามีดูนุนิวอยู่นุนิวก็เลยแบบข้างรักมากค่ะลูก
โอเคได้ครับ
ถูกต้องค่ะรับของรางวัลเล ย
ขอบคุณคร
Happy Birthday Happy Birthday ย้อนหลังนะคะ
ั บอ่า
ขอบคุณครับ
ค่ะ ไปต่อเลยดีกว่าค่ะสำหรับนะคะคำถามที่สามหนูจะเป็นคนคิดคำถามใช่ไหมมาเลย
ครับเอ่อในเรื่องแสงระวีมีกี่นิ้วครับ
ฮะ ยากมากยากมากค่ะ ต้องใช้เวลาคิดเยอะเลย
อันนี้มี ผมรู้คนเดียวครับ
อ่าโอเค
ฮะ มีกี่นิ้ว ตอบได้เลยครับเดี๋ยวจะบอกว่าถูกหรือผิด
มี ลองตอบดูก่อนเนาะลองตอบดูก่อนนะ
ฝั่งไหนดีครับ
กระเถิบมาตรงกลางฝั่งนี้หน่อยแล้วกันนะคะเฮียกับหนูช่วยกันนะ เอามือลงก่อนนะคะ
ได้ครับ
three two one
อ๋อ
กี่นิ้ว กี่นิ้วนะ
ข้างบนแหละครับ หรือว่าด้านล่างครับ
ตรงประมาณกลางๆ ด้านบนฝั่งฝั่ง
อืมงั้นยืนให้หมดเลยดีกว่าครับ เพราะว่าไม่น่าจะมีคนตอบถูกภายในคำตอบเดียวครับ
อ่าไหนยืน อ่ารับคำท้าหรือเปล่า รับคำท้าหรือเปล่า
เฮียก็ยังไม่รู้เลยครับคิดตามอยู่เหมือนกัน
มายืนค่ะ ส่งไมค์ให้เสื้อสีดำก่อนเลยแล้วกัน ลองตอบมาดูซิว่ากี่นิ้ว
ได้เลยครับ จะถูกไหมนะ
อ่า
จะถูกใจหนูไหมนะ
หนูมีสิบนิ้วค่ะ แล้วก็นิ้วก้อยกระเดิดด้วย
โอ้ยเดี๋ยวก็อันนี้ก็น่ารักก็แต่ว่ายังไม่ถูกครับ
นิ้วอ้าวนิ้วก้อยหนูกระเดิดตลอดเวลาที่ไหว้พระ
ลอง ต้องลองตอบสิบแปดดูนะฮะ เลขสิบแปด
หนูไม่ไม่ถูก
ไม่ถูกเหรอคะ
อื
อืม
ม
เอ๊ะหรือว่าสามนิ้วนะ
โอ้ยสามเหรออันนี้เหรอฮะ
I love you I love you ให้ไหม
หนูมีคิดไว้เลขหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
ยังไม่ถูกละกันครับ
ยังไม่ถูกค่ะ
อืมสุขสันต์วันเกิดนะคะ
ขอบคุณครับ
อ่าเมื่อกี้ใครยืนอยู่ตรงนี้ด้านหลังของทีมงานใช่ไหมคะ ไหนลองตอบดูซิมาเลยค่ะ
ถูกไหมถูกไหมถูกไหม
หนูตอบสองนิ้วค่ะ
โอ้ยเพราะว่าอ้าวใช่แล้วครับ <laughs> หนูมีสองนิ้ว
mini heart น่ารักน่ารักอ่ะ
ใช่
หนูชอบไงเพราะเมื่อวาน
ทุกคนขอดูสองนิ้วของทุกคนหน่อยนี่
ก่อนหน้านี้มีแฟนคลับมาเล่น อุ้ยสองนิ้ว เฮ้ย
หนูทำสองนิ้วแบบนี้
เอามาเล่นเลยเอามาเล่นเลย
ล็อกชาวล็อกไปแล้ว
ถ้าเฮียทำสองนิ้วแบบนี้
คาราบาวไปด้วย เอาล่ะถูกต้องแบบนี้รับ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ของรางวัลเ
เย
ค่ะอยากอยากจะ
ลย
้
บอกว่าหนีเวรที่โรงพยาบาลเพื่อมาดูซีกับนูนิวนะคะ
ค่ะค่ะ
โอ้โหหนีมาเลยเหรอครับ
ละทิ้งหน้าที่เพื่อมาตามหารักแท้
อย่าบอกว่ามาเจอใครนะครับเดี๋ยวโดน
เอาล่ะ ตอนนี้ได้ของรางวัลกันไปแล้วนะ ไปต่อเลยไหมไปต่อเลยนะคะคำถามอีกหนึ่งคำถาม
ครับเราเราต้องรีบหรือยังครับ
ค่ะจบมานิดนึงนิดนึงด้านหน้านิดนึงตอนนี้ต้องบอกว่ายังพอมีเวลาอยู่บ้างค่ะมีเวลาอยู่ข้างค่ะอ่ะอีกหนึ่งคำถาม
อ๋อยังอยู่ใช่ไหมครับ
หนู
เฮียเอาเลย
นะอีกหนึ่งคำถามนะ
คิดเลย คิดไม่ออกแล้ว
เฮียเอาเลยเอ้า
อ่ะโอ๊ย
ทำไมอ่ะ
เอ่อเอ่อ
ในเรื่องใช่ไหมฮะ
ได้ค่ะถามอะไรก็ได้นะคะวันนี้แฟนคลับตอบได้ทุกคนแน่นอน ชาวด้อมซมซนเนี่ยตอบได้หมดเลย รับคำท้าคิดมาเลยค่ะเฮีย
ดับแสงระวี
ค่ะ
อืม
หายไปไหนแล้วอะเฮียหาย
คิดไม่ออกจริง
เอา
ไปไหนแล้ว
อืม
มันมีตัวช่วยนะ มันมีตัวช่วยนะ หรือจะเอาให้ยากกว่านี้มะ เอาให้ยากกว่านี้เลย ยากๆไปเลยก็ได้
อ่ะ คิดออกแล้ว
อ่ะมา
บ้านที่แสงระวีอยู่มีชื่อว่าอะไรครับผม
อ๋อนี่
โอ้ย
โอ้ยอย่าถอนหายใจค่ะ <laughs> อย่าทำแบบนั้นอย่าถอนหายใจเราต้องรู้
อันนี้อันนี้แถวไหนฮะ
เมื่อกี้ฝั่งนี้เราใช่ไหมคะกลับมาฝั่งนี้กันบ้างละกันนะอ่ามา
ครับ อ่ากลับมาฟังแล้ว
บ้านที่แสงระวีคฤหาสน์อาจจะใช้คำว่าบ้านเลยคฤหาสน์เลยละค่ะเออ
บ้านที่แสงระวีอยู่ ใช่ใช่ คฤหาสน์ครับ
ครับ
นะคะ ชื่อว่าอะไร ใครตอบได้เอามือลงก่อนนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว three two one ฮะ
ดูมันดี
ดูมันดิ
ดูมันดี
ใช่บ้านหลังนั้นหรือไม่ เขาหมายถึงแสงระวี
คำตอบถูกใจอยู่นะเนี่ยเนี่ย
ขำรวดเลยอะหลุดขำเลยอะน้ำตาไหลขำน้ำตาไหลเลยอะภาพยนตร์ในภาพยนตร์ในภาพยนตร์
หึ
บ้านที่แสงระวีอยู่เป็นพวกเรา
มาในแสง
แต่หนูชอบนะคำตอบนั้นน่ะหนูให้แต่ไม่รู้เฮียให้หรือเปล่า
อ่านะ อ่ะหนูให้ก็ให้
ให้ก็ได้ครับเมื่อกี้ใครพูดนะครับ
ใครตอบเมื่อกี้นี้ใครตอบ นี่เหรอ
เอา
แล้วตอบได้ไหมคะว่าคฤหาสน์ในภาพยนตร์เนี่ยที่แสงระวีอยู่ชื่ออะไรคะอ่ะถูกด้วยมะถูกมะ
ถูกครับ
ถูกด้ว
เก่งมากครับ
ย
ดูมันดี
โอ้โห
แหมตลกนะเนี่ยเราเนี่ย
อีกหนึ่งคำถามแม่ตอบได้ทั้งในชีวิตจริงแล้วก็ตอบได้ทั้งในภาพยนตร์ด้วย อีกหนึ่งคำถามแล้วกันย้ายกลับมาฝั่งนี้คำถามสุดท้ายค่ะ เชิญเลยค่ะ ถามอะไรดี ยากแน่เลยอ่ะ ยากแน่ๆเลยอ่ะ เริ่มแล้วเริ่มสมทบคิดกันแล้วค่ะ เริ่มแล้ว มันต้องยากมากๆฉันไม่ได้ยินเลยค่ะดิฉันดิฉันพิธีกรนะคะดิฉันไม่ได้ยินเลยค่ะ น่าจะไม่จำเป็นต้องได้ยินใช่ไหมคะโอเคค่ะอะไรนะคะ skill พิเศษใช่ไหมโอเคค่ะพร้อพร้อมหรือยังคะโอเคพร้อมแล้วนะคะ
เอา ครับ
หนูพร้อมแล้วอ่ะมาค่ะ น่าจะยังไม่พร้อมอีกแป๊บหนึ่งค่ะ
เอ่อ
มันจะออกมาแล้วค่ะ จะออกมาแล้วคำถาม
มันจะมาแล้วครับ
อีกนิดนึงอีกนิดนึงค่ะทนนะคะทุกคนื
อ
และ
ม
คำถามคือ
อื
มันกลับเข้าไปแล้วอะ
ม
มา
ถ้ามันหายไปแล้วอ่ะ
เอาใหม่อีกรอบ อีกรอบหนึ่งเค้นออกมาอีกรอบหนึ่ง
เอานั้นเหรอ หรือว่าไม่ถามในเรื่อง
ได้ได้แล้วได้แล้วเออไม่ทำในเรื่องก็ได้
เพราะคำถามสุดท้ายแล้ว เลือกเลยจะถามแบบใด
ถามว่า
ค่ะ
เมื่อกี
อื้ม
ตอนที่กินข้าว สั่งมาทั้งหมดกี่อย่างครับ
อ่ารู้ด้วยเหรอ
ทั้งหมดบนโต๊ะใช่ไหม
เก่งจังเลยอะ
ใช่
เออมีคำตอบไหมล่ะ
รวมของ AR
นมหมดเลย
อืม
รวมหมดเลย
อืม
เอ้ยนับก่อนนะครับ
แล้วเราถามอะเรารู้คำตอบด้วยนะ
อืม
อ่ะ ไปกินร้านไหนมา ร้านหนึ่งในหาดใหญ่ เออนะคะร้านหนึ่ง
โอเคครับนึกออกแล้วครับ
อ่ะ เมื่อกี้ฝั่งนี้แล้ว ย้ายมาฝั่งนี้ต่อนะ
ครับ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ก็ได้ครับ
มา กี่อย่างคะถ้าพร้อมแล้วเอามือลงก่อน ภาษาอังกฤษด้วยเนาะนับภาษาอังกฤษด้วยนะ ฝั่งนี้ชาวต่างชาติเยอะใช่ไหมโอเค three two one
เอ๊ะ
ฮะหนูดูหรือยังเมื่อกี้
เอา
เห็นแล้วเนาะทันไหม
อืม
เออ
ไม่ทันครับ
อีกรอบค่ะ อีกรอบค่ะอีกรอบค่ะ พร้อมนะคะ three two one
เหมือนจะนี่ไม่ก็นี่อะครับอ่ะด้านนี้ละกันครับ
อ่า ลองทายดูเผื่อไม่ไม่ถูกก็ได้อ๋อใครจะไปรู้ทานไปทั้งหมดกี่อย่างคะ
เอ่อไปกินไก่ทอดมาใช่ไหม
อ่ะ
ใช่ครับ
ข้าวเหนียวไก่ทอดน้ำจิ้ม
โอ้ยโอ้โหเยอะ
โอ้โห น้ำจิ้มนี่รวมเป็นหนึ่งเนาะ
เยอะมาก
น้ำจิ้มรวมเป็นหนึ่งเนาะ
น้ำดื่มนับไหมคะ
น้ำดื่มนับไหม
นับไหมนับดื่ม
นับแต่ว่านับเป็นเมนูใหญ่ๆเลยครับ
เมนูรวมเมนูรวมไม่เอาถ้วยซอย
หนูมีเลขแล้วหนึ่งเลขในหัว
อ่า หนูลอง
เลขเดียว
ไม่โกงครับเลข
เลขคี่
เอาถ่ายด้วย
ไม่บอกครับ
เจ็ดค่ะ
อืมเจ็ดอย่าง
ไม่ถูกครับ ไม่ถูกครับ
ใครจะแก้มือคะ คุณพี่ด้านเสื้อดำเชิญเลยค่ะ
ด้านนี้ก็ได้ครับ
อ่ะ คุณพี่เมื่อกี้นี้เจ็ดมากกว่าหรือน้อยกว่า
โอ้ยยังไม่ถูกครับ
ยังไม่ถูก
เป็นคำถามชวนเครียดไหมเนี่ยครับ
มาต่อด้านหน้าค่ะ ขออนุญาตทีมงานด้านหน้าบ้างนะคะสีแดงเสื้อสีแดงค่ะ
ที่ไหนดี ครับ พี่เลี้ยงยืนนับแล้วนะ <laughs> ไม่รู้จะนับตรงกันหรือเปล่าด้วยครับ
ห้าค่ะ
ยังไม่ถูกครับ
น้องสาวน้องสาวตรงกลางค่ะ ตรงกลางค่ะ
แล้วนี้ครับใส่เสื้อแขนสั้นครับ
แขนสั้นสีชมพูค่ะ อ่ะ หนูนั่นแหละเออมากกว่าน้อยกว่า เมื่อกี้นี้
หกอย่างค่ะ
โอ้ยมันคือเลขในหัวผมครับแต่ไม่รู้ว่าถูกไหม
เฮ้ย
ให้ละกันครับอีไม่ต้องกุมหัวนะ
เย้
เนี่ยหนูทำเครียดเลยเนี่ย
ไม่เครียดไม่เครียดนะคะ
ไม่เครียดครับ
น่ารักวันนี้สนุกสนาน
เมื่อกี้สั่งอะไรไปบ้างนะ
น่ารักมากถูกไหมเนี่ย
ถูกครับเมื่อกี้
ถูกนะ
มีข้าวเหนียวไก่ทอดมีกุ้งอบวุ้นเส้น มีแกงจืดเต้าหู้หมูสับมี
อ่าฮะ
ตำข้าวโพด
ตำข้าวโพด
ตำข้าวโพ ด
มีฮะไข่ยัดไส้ใช่แล้วก็มีชาชักด้วย
ไข่ยัดไส้ แล้วก็ชาชักด้วย
ชาชักหนูนับชาชักด้วยเหรอ
ชาบนับจริงจริงๆมีอีกแต่ว่าคิดไว้ว่าหกครับ
เออว่าเลข
หกแล้วกัน
โอเค
ในหัว เอาเลขในหัวเป็นหลัก เออเอาเลขในใจเป็นหลักนี่เรียบร้อยแล้วนะคะ
โอเคครับ
แสดงความยินดีกับทั้ง 5 ท่านด้วย